สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ ดี เอ็ม วี Come on หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า Department of Motor Vehicle ดี เอ็ม วี เนี่ยก็คือเหมือนสำนักงานเขตกับสำนักงาน ขนส่งบ้านเรารวมกัน ไว้ทำใบขับขี่ทำบัตรประชาชน ทำทุกสิ่งทุกอย่างซื้อรถ transfer รถทำที่นี่ได้หมดเลย โดยที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พื้นที่ก็จะโล่งไม่มีรถสักคัน ผู้คนก็จะเข้ามาที่นี่ได้บางคนก็มาซ้อมขับรถ มาซ้อมขี่นู่นขี่นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูการสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์กันนะจ๊ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาล่ะ เรามาเริ่มพูดคุยถึง การสอบ ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือข้อเขียน ส่วนที่ สอง ก็คือ Pre-Drive Checklist ส่วนที่ สาม ก็คือการสอบ Skill Test นั่นเอง โดยส่วนที่ หนึ่ง เนี่ย ข้อเขียนจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ ผิดได้ไม่เกิน สี่ ข้อ ค่าสอบอยู่ที่ สามสิบหก เหรียญ ของอเมริกาเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละรัฐนะ แคลิฟอร์เนียก็สอบอย่างหนึ่ง รัฐอื่นก็สอบอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะไม่เหมือนกันทั้งข้อเขียนและข้อปฏิบัติเลย สำหรับใครที่มีใบขับขี่รถยนต์อยู่แล้ว แล้วอยากจะได้ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่ม ตอนสอบข้อเขียนจะต้องสอบความรู้พื้นฐานทั่วไปกับเรื่องสัญลักษณ์ด้วยอีกรอบนึง ก่อนจะมาเป็นข้อสอบรถจักรยานยนต์ ยี่สิบห้า ข้อนะ เราสามารถสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สอบผิด หมดเลย สาม ครั้ง ภายในวันนั้นก็จ่ายเงินใหม่อีก สามสิบหก เหรียญ แล้วก็ มาสอบใหม่วันข้างหน้า หลังจากที่สอบเสร็จเราจะได้เป็นตัวใบขับขี่ชั่วคราวที่เป็นกระดาษหรือที่เรียกว่า temporary paper นั่นเอง โดย temporary paper เนี่ยจะมีอายุ หนึ่ง ปี และมีกฎทั้งหมด สาม ข้อ ก็คือห้ามซ้อน ห้ามมีคนซ้อนรถเราเลย ห้ามขับลงฟรีเวย์หรือทางด่วนนั่นเอง อีกข้อหนึ่งก็คือห้าม ขับตอนพระอาทิตย์ตกดิน หรือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เรามาต่อกันในส่วนที่ สอง ก็คือ Pre-Drive Checklist โดยที่เจ้าหน้าที่จะมี list ใบนี้ขึ้นมาแล้วถามเราว่า สตาร์ทอยู่ตรงไหน kill switch อยู่ตรงไหน คลัตช์อยู่ตรงไหน แล้วก็คือชี้ให้เขาดู บีบแตรให้เขาดู แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวให้เขาดู เช็คไฟหน้าไฟหลังไฟเบรกอะไรอย่างนี้ ก็แค่นั้นเองจบอันนี้ง่ายมากก็คือวันส่วนที่สองเนี่ยจะทำวันเดียวกับตอนสอบปฏิบัตินะจ๊ะ และนี่คือส่วนที่สาม ทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยจะมีเส้นให้เราวันจริงจะมีกรวยห้าอันวางอยู่ด้วยนะ ซึ่งตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่า ตอนที่เราขับรถ แปดร้อยซีซี เมื่อก่อน เลยเอามาลองวัดดูว่ามีกว้างแค่ไหนระยะแค่ไหน ตอนนั้นยังไม่ได้มาฝึกซ้อมที่ ดี เอ็ม วี เอาไปวาดเองที่ ที่จอดรถแล้วก็ลองขับดูปรากฏว่ามันขี่ไม่ได้มันเลี้ยวแล้วมันจะล้ม คือมันดูเหมือนมันดูเหมือนกว้างนะ แต่มันจริงๆแล้วมันแคบมากเลยเพราะมันต้องใช้ความช้าในการขี่ห้ามออกนอกเส้น ล้อต้องห้ามออกขาต้องห้ามลง เราเลยไปหาเช่ารถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ของลุงคนหนึ่งที่อยู่ที่เมืองซานดิเอโก เดี๋ยวจะแปะรูปรถลุงให้ดูก็คือนี่อะไร อันที่จริงแล้วการสอบปฏิบัติรถจักรยานยนต์ที่เนี่ยขี่ง่ายมากเลยนะ ถ้าเทียบกับที่ไทย ซึ่งใครที่ขี่รถที่ไทยอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ย ถือว่าขี่ที่ไหนในโลกก็ได้แล้วล่ะ ง่ายมากๆที่นี่ก็คือเราจะเป็นอย่างแค่กดแค่นี้เอง อันนี้เป็นกลวยข้างต้นที่บอกนะ ในสนามจริง เราต้องซิกแซกมาอย่างนี้ แล้วก็วนขวา แล้วก็ออก ห้ามชนกลวย รอบที่สองคือเส้นตรง วนสองรอบ ไม่ต้องเลี้ยวดิ อีกรอบนึงก็คือเส้นตรง ตรงมาอย่างนี้ เราก็คือซิกแซกมาตรงนี้ มาตรงนี้ เลี้ยวขวาสองรอบ ตรงมา แล้วออกนี่ อีกรอบนึงตรง มือต้องบังคับดีๆ เพราะว่ามันยากมาก แล้วก็ห้ามเร็วเกินไป ห้ามออกนอกเส้น ห้ามขาตกพื้น คราวเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้ดูตอนที่เราไปไปซ้อมก่อนจะสอบวันจริงนะ ซึ่งหลังจากสอบตรงนี้เสร็จแล้ว บางที่ก็จะให้เราลองสอบขับออกไปจาก ดี เอ็ม วี แล้วขับกลับเข้ามา แต่ว่าบางที่ก็คือจบแค่นี้ก็คือผ่านเลย ลองดูกันนะว่าที่ไหนก็จะเป็นยังไง ส่วนของเราส่วนตัวชอบสอบที่ชูลาวิต้าอยู่แล้ว ซึ่งสะดวกหลาย ๆ อย่าง แล้วตอนนั้นที่เช่ารถคุณลุงเขาก็ไปที่ชูลาวิต้าได้ด้วย ก่อนที่จะลากันไปก็จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือ ค่าสอบอยู่ที่ สามสิบหก เหรียญในการสอบข้อเขียน มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ ห้ามผิดเกิน สี่ ข้อ รถที่ใช้ในการลงฟรีเวย์ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไป โดยการสอบเนี่ย เราจะต้องสอบใบขับขี่คลาส เอ็ม วัน ซึ่ง เอ็ม ทู เนี่ย มันจะเป็นของรถที่เป็นสกูตเตอร์ หรือรถที่เล็กกว่านั้น โดยทั่วไปก็คือ เอ็ม วัน นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใบขับขี่ที่เราได้มามันก็จะรวมกันเป็นใบเดียวเลยนะ ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์มันรวมเป็นใบเดียวเลย ก็คือมันจะเขียนคำว่า ซี เอ็ม วัน อยู่ในใบขับขี่แต่โชว์ให้รูปให้ดู ซึ่งแตกต่างกับที่ไทยก็คือแยกกันคนละใบ คันนี้รถของเราเองคาวาซากิ ซี หนึ่งสองห้า ตอนนี้คือลงฟรีเวย์ไม่ได้แล้วชีวิตทรมานมาก ต้องออกจากบ้านเร็วขึ้น ใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนขับแปดร้อยซีซี สะดวกสบายมาก แต่ว่าค่าบำรุงรักษาแพงมากเลยเหมือนกัน เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นคันเล็กเพื่อความสบายกระเป๋านะจ๊ะ